บริษัทแม่ Hyundai เอาจริง เตรียมลงมือมาบริหารเอง นำทัพรถ อี วี สาม รุ่น ลุยรถตลาดเมืองไทย พร้อมท้าชนทุกค่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมเจตจาก Autospinn นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าข่าวที่สำคัญมากๆ อีกข่าวหนึ่งที่กำลังเป็นที่สนใจอยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือทางบริษัท Hyundai เนี่ยเริ่มที่จะมาลงทุนที่ประเทศไทยแล้วนะครับ การลงทุนในครั้งนี้คือการลงทุนที่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขากำลังจะมาตั้งลายผลิตขึ้นลายกันที่ประเทศไทยนี้เลยสำหรับใครที่กำลังเล็งรถยนต์ อี วี อยู่นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะซื้อรถคันไหนดี ขอให้อดใจไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ทางบริษัทแม่ Hyundai เนี่ยจากประเทศเกาหลีเลยนะครับ จะเข้ามาลงมือบริหารเองนะครับ พร้อมลุยตลาดในประเทศไทย เตรียมจดทะเบียนบริษัทตั้งฐานรายการผลิตในประเทศไทย วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆ กดติดตามเพจ Autospinn กันด้วยนะครับ หลังจากที่ Hyundai นะครับนำทัพรถไฟฟ้าของตัวเองออกสู่ตลาดในหลายประเทศนะครับทำยอดขายถล่มทลายจนขึ้นมาเป็นอันดับสามของโลกเลยนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยนะครับ พร้อมเปิดตัวรถทั้ง สาม รุ่นที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ได้แก่ Hyundai IONIQ ห้า หก และก็ Kona นะครับ จุดเด่นของรถ สาม รุ่นนี้ก็คือขนาดห้องโดยสารครับ เหมาะมากที่จะเป็นรถครอบครัวและก็รถคันแรก ตอบโจทย์ผู้ใช้งานหลากหลายนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถ สาม รุ่นนี้กันครับ เริ่มต้นกันที่ Hyundai IONIQ ห้า นะครับ เป็นรถที่มองเผินๆเนี่ยมีหน้าตาเหมือนรถแฮชแบ็ก แต่พอไปเจอรถคันจริงกับมีขนาดที่สูงและใหญ่จนน่าตกใจนะครับ เพราะจริงๆแล้วเจ้า IONIQ ห้า เนี่ยถูกวางเอาไว้เป็นรถประเภท Suv Crossover นะครับ คุณเน็กเนี่ยเคยพากันไปรีวิวมาแล้วที่งาน Motor Expo ปีที่แล้วนะครับ โดยรถคันนี้เนี่ยใช้แพลตฟอร์มแบบ Electric Global Modular Platform นะครับ หรือที่ย่อเรียกกันว่า อี จี เอ็ม พี รถที่มีขนาดใกล้เคียงกันและถือเป็นคู่แข่งของรถคันนี้เนี่ยก็คือ Toyota บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ Subaru Solterra และก็ Nissan Ariya นะครับ Dimension และมิติตัวถังยาว สี่พันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ wheelbase สามพัน มิลลิเมตรนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด ห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะ มีขนาดใกล้เคียงกันกับ Honda ซี อาร์ วี และ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว Hyundai IONIQ ห้า มีขุมพลังและความจุแบตเตอรี่ให้เลือก สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ได้แก่ Standard Range Single Motor มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน แปดจุดห้า วินาที แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ต่อ hour วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สามร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ Long Range Single Motor มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัวนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยภายใน เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ต่อ hour วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ และรุ่นสุดท้าย Long Range Dual Motor มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังสูงสุด สามร้อยห้า แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยภายใน ห้าจุดสอง วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ต่อ hour นะครับ วิ่งได้ระยะทางสูงสุด สี่ ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ทั้ง สาม รุ่นนะครับ คิดเป็นระยะทางเนี่ยตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการชาร์จไฟฟ้า รุ่น Standard Range แบตเตอรี่ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กระแสสลับ เอ ซี Type ทู สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง สามสิบ นาที กระแสตรง ดี ซี Fast Charging ห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สี่สิบเจ็ด นาที กระแสตรง Ultra Fast Charging สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สิบแปด นาที รุ่น Long Range แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กระแสสลับ เอ ซี Type ทู สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลา หก ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที กระแสตรง ดี ซี Fast Charging ห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง กระแสตรง Ultra Fast Charging สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สิบแปด นาที ตามความคิดเห็นของทีม Autospinn นะครับ คาดว่าราคาของ Ioniq ไฟว์ จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสองจุดห้า ล้านบาทนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าราคาจะดีสู้ Tesla ได้หรือเปล่านะครับ รุ่นต่อมา Hyundai Ioniq หก นะครับ เป็นหนึ่งในรถ Sedan ขนาดกลางที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Ioniq ไฟว์ ใช้ชุดแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ รองรับระบบ แปดร้อย โวลต์ แล้วก็ระบบชาร์จ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ แบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ ติดตั้งที่เพลาหน้าและหลัง มีกำลังรวม สามร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้เนี่ยคือตัวถังที่โค้งไปจรดโค้งแบบโค้งมากๆเลยนะครับ ไปจนถึงด้านท้าย มีดีไซน์ที่แปลกตามากๆ ไม่เป็นเหลี่ยมๆเหมือน Ioniq ไฟว์ นะครับ แต่ยังคงเอกลักษณ์ไฟหน้าและท้ายแบบพิกเซลอยู่ มีความยาวรวม สี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่ความยาวฐานล้อจากหน้าถึงหลังเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และมาพอล้อลอย สิบแปด นิ้วครับภายในห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ชุดมาตรวัด Full Digital ตกแต่งไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สี คุณสมบัติมาตรฐานอื่นๆ เช่น ระบบเตือนการชนจุดบอด ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยขับขี่บนถนนใหญ่ ระบบช่วยจำกัดความเร็วอัจฉริยะ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนหลีกเลี่ยงการชนเมื่อถอยหลังหรือจอดรถ และระบบตรวจสอบแรงดันลมยางครับ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ Hyundai Kona สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ ทำมาให้เลือกระหว่างไฮบริดและ อี วี เป็นรุ่นที่ทำออกมาเพื่อชนกับรถไฮบริดและไฟฟ้าทุกค่ายดังเลย มีจุดเด่นคือหน้าตาที่ล้ำหน้ากว่าใครนะครับ บวกกับห้องโดยสารขนาดใหญ่ ตอบโจทย์คนไทยอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบห้องโดยสารใหญ่ๆมาก ภายนอกจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยบริเวณกระจังหน้านะครับ เพื่อให้แยกออกได้ระหว่างรถไฮบริดกับรถ อี วี การออกแบบของ Hyundai Kona สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเน้นดีไซน์แบบ อี วี แอล อี ดี นะครับ ให้กระจังหน้าแบบโค้งมนเรียบเนียนไฟหน้าเป็นเส้นตรงแบบล้ำยุคเลยนะครับ ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ายังคงความเอกลักษณ์ของ Parametric Pixel อยู่ มาพร้อมกับล้ออลอย สิบเก้า นิ้วแบบ ห้า ก้าน มากันที่ห้องโดยสารด้านในนะครับ ปรับปรุงให้กว้างขวางขึ้น ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก Hyundai Ioniq ไฟว์ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งแถวสองที่มีช่องเก็บสัมภาระมากขึ้น แผงแดชบอร์ดแบบลอย คันเกียร์ย้ายไปติดตั้งข้างพวงมาลัย แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด สิบสอง องจุดสาม นิ้ว และระบบ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ในส่วนของขุมกำลังนะครับ ทาง Hyundai เนี่ยก็ยังคงกักๆอยู่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะเป็นแบบเบนซิน สี่ สูบ จี ดี ไอ Smart Stream ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยสาม แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ผสานกำลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า ให้แรงบิด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ หก จังหวะจาก Kia Niro ส่วนรุ่นที่เป็น อี วี นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หกสิบสี่จุดแปด กิโลวัตต์ วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้ง อัตราชาร์จ ดี ซี เนี่ย สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีครับ สำหรับราคาจัดจำหน่ายและข้อมูลเพิ่มเติมของ Kona สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ คงจะต้องรอกันไปยาวๆครับ แต่คิดว่าในวันที่ หนึ่ง เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ คงมีอะไรให้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Autospinn กันไว้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะมาบอกแน่นอน และสุดท้ายเราขอแถมด้วยข่าวเทคโนโลยีใหม่จาก Hyundai นะครับ ที่มีชื่อว่า e-corner เป็นระบบที่จะช่วยให้ล้อรถยนต์เนี่ยหมุนได้ถึง เก้าสิบ องศานะครับ และได้ปล่อยคลิปตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการทำงานมาแล้ว โดยนำมาทดสอบในรุ่นของ IONIQ ไฟว์ นะครับ มีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน ได้แก่ Crab Driving นะครับ หมุนล้อทั้ง สี่ ล้อแบบ เก้าสิบ องศา ขับเคลื่อนไปข้างๆ เป็นเส้นแนวนอนได้นะครับ คล้ายกับการเดินของปูนะครับ Zero Turn หมุนรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้รถทั้งคันสามารถหันกลับไปทางได้ โดยที่ศูนย์กลางของรถยังอยู่ที่จุดเดิม Pivot Turn นะครับ หรือการหมุนแบบยึดล้อหน้าไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ โดยหมุนไปเฉพาะล้อหลังคล้ายกับเวลาเราหมุนวงเวียนนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือ Diagonal Driving นะครับ คือการเคลื่อนที่แบบมุมทะแยงจากจุดหนึ่งมายังอีกจุดหนึ่งครับผมเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาที่เราเจอซอยตันหรือที่จอดรถแคบๆ ก็สามารถจอดเทียบได้แบบสบายๆครับ เหมาะกับมือใหม่ที่ยังขับรถไม่เก่งนะครับ แต่ถ้าเอารถคันนี้ไปสอบใบขับขี่เนี่ย ครูฝึกก็คงไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือการจอดรถเนี่ยเคยมีมานานแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ เพราะปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่แน่ว่าครั้งนี้ Hyundai อาจจะทำสำเร็จเป็นเจ้าแรกก็ได้นะครับ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าเทคโนโลยี e-corner เนี่ยจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมสำหรับข่าวคราวของ Hyundai ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ คิดเห็นยังไงลองมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ Autospinn Channel กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ